สวัสดีค่ะ หนูแดงพิมพาพรศิริจ้าวันนี้มาที่กองถ่ายทายาทพันข้าวเหนียวเด้อพี่น้องวันนี้มาถ่ายละคร เอ่อช่วงนี้ก็อยู่ที่ตอนนี้พักกองก่อนพักกองกินข้าวก่อนเด้อแล้วเดี๋ยวเพิ่นจะถ่ายต่อแต่ไม่ได้เข้าไปถ่ายภาพข้างในให้เท่าใดเพราะว่าจะต้อง ระบบระวังกันนิดนึงเนาะก็เลยบ่ได้ อ่าบ่ได้ถ่ายข้างในให้เบิ่งแต่ว่าตอนนี้พักกินข้าวกันก่อนก็เลยได้มาส่งเสียงบอกอย่างน้อยว่าตอนนี้อยู่อยู่กองถ่ายละครทายาทพันข้าวเหนียวเด้อจ้า เดี๋ยวจังได้รอติดตามเด้อช่องวันสามสิบเอ็ดเด้อจ้า แล้วมื้อนี้หนูแดงก็ เดี๋ยวอีกจักหน่อยนึงเพิ่นก็จะรวมกองถ่ายนะคะมื้อนี้อาจจะถ่ายถึงสี่ทุ่มพี่น้องจังได้แล้วก็เอ่อตอนนี้ตบยุงไปก่อนเด้อ <laughs> ยุงลายอยู่เด้อตอนนี้กำลังหัวค่ำเนาะหัวค่ำยุงจะลายจังน้อย ยุงลายจังน้อยเด้อ
แม่รดน้ำตลอดมันออกดอกตลอดเลยแล้วหัวมันจะขยายเหมือนหัว
ชอบน้ำ ชอบร่มลำไร
ใช่ร่มลำไร
ชอบน้ำไหมจ๊ะ เอาค่ะเดี๋ยวเอาไปขึ้นรถก่อนนะ อยู่หลังกองถ่ายนะจ๊ะ ควรเอาไป
แม่ใส่ไปที่จะซื้อนะของแม่ดอกหมดไป ไม่เก็บเอาไว้ให้ตั้งนาน
ขอบคุณมากเลย ดอก ดอกปทุมมา ขอบคุณนะเอามาฝากนะเจ้าค่ะ
ปทุมมามันจะคล้ายๆดอกกระเจียวแต่มันเป็นดอกที่ใหญ่แล้วก็แข็งก้านใหญ่ เคยชัยภูมิไม่ใช่เหรอคะแม่
กระเจียวมี